คอมเมนต์ชาวจีนสุดช็อก หลังทีมปิงปองคู่ผสม U สิบห้า แพ้ไทยไป สองต่อสาม เกม ชวดแชมป์เยาวชนโลก สองพันยี่สิบห้า พลอยนอร์ตัน งัดฟอร์มสุดเดือด โค่นคู่ผสมจีน สามต่อสอง เกม ผงาดแชมป์โลกปิงปอง U สิบห้า ในประเภทคู่ผสม การแข่งขันเทเบิลเทนนิส ไอ ที ที เอฟ World Youth Championship สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองคลูจนาโปกา ประเทศโรมาเนีย คู่ผสมดาวรุ่งทีมชาติไทย พลอย กุลภัทรวิจิตรวิริยะกุล และนอร์ตัน จิตภัทรปรีชาญาณ ลงสนามรอบชิงชนะเลิศรุ่น U สิบห้า พบกับทีมจีน วี่ไห่หยาง และจูฉีฮุ่ย เกมสุดมันสูสี ก่อนคู่ไทย โชว์หัวใจแกร่ง พลิกเฉือนชนะ สามต่อสอง เกม ด้วยสกอร์ สิบเอ็ดต่อแปด ห้าต่อสิบเอ็ด ห้าต่อสิบเอ็ด สิบสองต่อสิบ และ สิบเอ็ดต่อเจ็ด คว้าแชมป์โลกรุ่น U สิบห้า ในประเภทคู่ผสมไปอย่างยิ่งใหญ่ ถือเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของนักกีฬาเยาวชนไทยบนเวทีโลก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวจีนเกี่ยวกับประเด็นนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวจีนท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ไทยเอาชนะคู่จีนได้ทั้งสองคู่ ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว แต่ทีม U สิบเก้า ของพวกเรายังคงรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้ มุมมองท่านต่อมาครับ อุ้ยไหหยาง และจูฉีฮุ่ย ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ คราวหน้า พวกเขาต้องแก้แค้น คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ความพ่ายแพ้สองครั้ง ต่อทีม U สิบห้า ของไทย ถือเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่ผู้เล่นดาวรุ่งของพวกเรายังคงต้องพัฒนาด้านสภาพจิตใจต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ปิงปองไทยมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ชาวจีนท่านต่อมาได้ตั้งคำถามว่า ตอนนี้ประเทศไทยสามารถคว้าแชมป์ได้แล้วหรอ คอมเมนต์ท่านมาครับ เพิ่งจะอยู่สิบห้าเอง ไม่มีอะไรต้องไปกังวล เมื่อพวกเขาโตขึ้น เดี๋ยวก็จะรู้ว่าใครเก่งกว่ากัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า แม้แต่ไทยก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้ รู้สึกเสียหน้าจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ แพ้ญี่ปุ่น แพ้เกาหลีใต้ แพ้เยอรมนี แพ้ไทเป และตอนนี้แม้แต่ไทยก็ยังแพ้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ต่อไปพวกเราก็คงจะแพ้ให้กับเวียดนาม แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า ถึงพวกเราจะฟอร์มแย่ แต่คุณคิดว่าทีมไทยอ่อนที่สุดอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมเกาหลีใต้และเยอรมนีถึงไม่ชนะไทยล่ะ ปล่อยให้ไทยเป็นแชมป์ได้ยังไง ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า พวกเขาไม่มีความรู้สึกละอายกันแล้ว ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า การสร้างทีมยุคนี้พัฒนาไปมากจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ รู้สึกเบื่อกับความพ่ายแพ้จริงๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า การพ่ายแพ้ต่อทีมไทยถือว่าน่าสนใจ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้ว่าประเทศไทยก็เล่นปิงปองกับเขาด้วย คอมเมนต์ถัดมาครับ ตอนนี้ประเทศไทยแข็งแกร่งแล้ว ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทรัพยากรในประเภทคู่ผสมของพวกเรามีอยู่อย่างจำกัด ถ้าหากฝึกฝนบางคู่มากเกินไป คู่ผสมอื่นๆก็จะถูกละเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ความเสื่อมถอยของกีฬาปิงปองจีน เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ บัดนี้หวังลี่ฉินเข้ามารับตำแหน่งแล้ว เขาจำเป็นต้องเปิดเผยปัญหาเหล่านี้ก่อน แล้วจึงค่อยๆปรับปรุงแก้ไข ปัจจุบันโรงเรียนส่วนใหญ่ไม่มีโต๊ะปิงปองกลางแจ้งแล้ว และนักเรียนหลายคนก็เล่นไม่เป็น ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า แม้แต่ปิงปองก็ยังพ่ายแพ้ให้กับทีมไทย น่าอนาจใจจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่มีอะไรจะสำเร็จได้ ถ้าหากปัญหาเชิงระบบยังไม่ได้รับการแก้ไข ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า คุณลองไปถามคนในวงการดูซิว่า การติดทีมจังหวัดต้องใช้เงินเท่าไหร่ การติดทีมชาติจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ คนที่มีพรสวรรค์ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีเงินเสมอไปนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ นี่ยังแสดงให้เห็นว่า ถ้าหากไม่มีการจัดการอย่างเหมาะสม แม้แต่กีฬาที่เคยครองความยิ่งใหญ่ ก็อาจเผชิญหน้ากับปัญหาการขาดแคลนนักกีฬาที่มีพรสวรรค์ภายใน สิบ ปี สภาพแวดล้อมของกีฬาเทเบิลเทนนิสนั้น วุ่นวายและไม่ยั่งยืน การฝึกซ้อมของเยาวชนกำลังล้มเหลว และผู้มีอำนาจ ยังคงยึดติดกับภาพลวงตาที่ว่า การทุ่มทรัพยากรให้กับปัญหาเพียงอย่างเดียว ก็สามารถรับประกันการคว้าแชมป์โลกได้ ไม่ว่ากีฬานั้นจะแย่แค่ไหนก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฟานเจิ้นตง น่าจะเป็นผู้เล่นตัวเก่งคนสุดท้ายของทีมปิงปองจีนแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ปัญหาของทีมปิงปองทีมชาติจีน ถูกปกปิดไว้อย่างมิดชิด ด้วยชื่อเสียงในอดีต ปัจจุบันดูเหมือนว่าปัญหาเหล่านี้จะยิ่งปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อต้องเผชิญกับปัญหามากมายขนาดนี้ ทีมปิงปองทีมชาติจีนชุดปัจจุบัน จะยังมีความสามารถและความกล้าหาญที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นอยู่หรือไม่ ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า อีกไม่กี่ปี ปิงปองของจีนก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผู้เล่นเหล่านี้คงจะไม่ใช่ผู้เล่นชั้นนำของจีนหรอกใช่ไหม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ตอนนี้กีฬาทุกชนิดกลายเป็นกีฬาของชนชั้นสูงไปแล้ว เด็กที่มีพรสวรรค์ไม่สามารถเข้าร่วมได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ ถือว่าไม่เลวเลย อนาคตที่สดใสรออยู่ ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ลองสังเกตดูสิ ในอนาคตกีฬาทุกประเภท จะค่อยๆกลายเป็นเหมือนกับฟุตบอลชายมากขึ้น มุมมองท่านต่อมาครับ ในโอลิมปิกครั้งต่อไป กีฬาปิงปองจบเห่แน่ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า วงการกีฬาจีนทั้งหมด ถูกทีมฟุตบอลชายทำลายไปหมดแล้ว ทุกชนิดกีฬากำลังเสื่อมถอยลง เหลือแค่กีฬากระโดดน้ำเท่านั้น ที่ยังพอช่วยพยุงให้อยู่รอดได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่ต้องกังวลไป เดี๋ยวก็จะกลายเป็นเหมือนกับทีมฟุตบอลชายไปเอง ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า การพ่ายแพ้ให้กับทีมสวัสดีค่ะทำให้แฟนชาวจีนถึงกับช็อกไปเลยทีเดียว และคอมเมนต์ของชาวจีนท่านสุดท้ายครับ ผู้เล่นเหล่านี้ถูกคัดเลือกมาได้ยังไงกัน ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit ที ที เอ ที Thailand และ International Table Tennis Federation ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวจีนสุดช็อก หลังทีมปิงปองคู่ผสม ยู สิบห้า แพ้ไทยไป สองต่อสาม เกม ชวดแชมป์เยาวชนโลก สองพันยี่สิบห้า หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ